ลิซ่า Blackpink ขึ้นแท่นอันดับ1ผู้หญิงเอเชียที่มียอดติดตาม IG มากที่สุดในโลก คลิปนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่ามาอัปเดตกันเช่นเคยค่ะ ซึ่งล่าสุดข้อมูลจากเว็บไซต์ Social Tracker ในหมวดจัดอันดับ 50 ผู้ใช้ Instagram ที่มีผู้ติดตามมากที่สุด ปรากฏว่า account ของน้องลิซ่า ลลิษา มโนบาล สาวไทยจากวงเกิร์ลกรุ๊ป Blackpink มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น โดยเลื่อนอันดับมาอยู่ที่ 39 ขึ้นแท่นเป็นผู้หญิงเอเชียที่มียอดผู้ติดตาม Instagram สูงที่สุดในโลก และก็มาเป็นอันดับหนึ่งด้วยยอดผู้ติดตามมากกว่า 75.9 ล้านคนค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถแซงปริยังกาโจปรา นักแสดงบอลิวูดชื่อดังของอินเดีย ภรรยาของนิกโจลาส ที่ครองแชมป์มายาวนาน โดยตอนนี้ปริยังกามียอดผู้ติดตามจำนวน 75.8 ล้านคนค่ะ ซึ่งก็ห่างจากน้องลิซ่าไม่มากเท่าไหร่ค่ะ และตอนนี้น้องลิซ่าก็ขึ้นแท่นผู้ติดตาม Instagram สูงสุดเป็นอันดับ 2 ของเอเชีย ซึ่งอันดับหนึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เขาคือวิรัตโคลี นักกีฬาคริกเก็ตชาวอินเดียนั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันวิรัตมีผู้ติดตามมากกว่า 188 ล้านคนค่ะ เรียกว่าต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่ากับยอดผู้ติดตาม IG ล่าสุดในขณะนี้ด้วยค่ะ และมาติดตามความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าใน L Family กันบ้างค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้น้องลิซ่าก็ได้เผยโมเมนต์สุดน่ารักของน้องหมาสุดน่ารักอย่างน้องเลิฟใน IG L Family ถึง 2 ภาพด้วยกันค่ะ ซึ่งน้องลิซ่าได้โพสต์แคปชั่นว่า New Toy from Paris ซึ่งก็แปลเป็นไทยได้ว่าของเล่นใหม่จากปารีสค่ะ และงานนี้ก็ดูเหมือนว่าน้องเลิฟจะชอบของเล่นใหม่จากปารีสเป็นอย่างมาก ซึ่งน้องลิซ่าก็มีคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมาฝากทุกคนกันด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ดูแล้วมีความสุขตามไปเลยค่ะ กับความน่ารักและความสุขของน้องลิซ่าที่เธอได้อยู่กับครอบครัวตัว L และถึงแม้คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ แต่ก็บ่งบอกถึงความรักที่เธอมีให้กับน้องเลิฟเป็นอย่างมากค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ